สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยหกกูรูทอล์คค่ะพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำนะคะทุกวันอังคารพุธพฤหัสนะคะเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการ แล้วก็วันนี้เราจะพูดคุยกันต่ออย่างเข้มข้นนะคะกับ Managing Director นะคะ ซี เจ Work ค่ะ คุณชวนากีรติยุตตอมรกุลนะคะสวัสดีค่ะน้องนหวานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องหวานบอกว่า เอ็ม ดี ย่อมาจาก Meeting Director เหรอ
ใช่ประชุมเยอะ
<laughs> เนื่องจากมีลูกน้องสองร้อยคนคุณผู้ฟังสองร้อยกว่าคนด้วยฉะนั้น
<laughs>
ก็จำเป็นนะก็จำเป็นอ่ะ
ก็ต้องคุยนะ ก็ต้องคุยขับเขาหยิบจับเหมือนว่างาน managing director คืองานที่เรา manage คนแหละก็ประชุมก็ต้องเจอ
ใช่ แล้วธุรกิจของน้องน้ำหวานไม่ใช่เป็นลักษณะโรงงานนะเนาะที่แบบทำได้เหมือนกันหมดมันเป็นงานครีเอทีฟงานสร้างสรรค์งานแบบโอ้โห
ค่ะ
เฉพาะทั้งนั้นเลย
ใช้ความเพ้อฝันนิดนึงใช้ความเพ้อเจ้อที่มีอยู่
ใช้ <laughs> ใครบอกคะเรียกว่าใช้จินตนาการครีเอทีฟนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันน่าสนใจก็คือเรื่อง
<laughs>
Big Data เราได้ยินบ่อยมาก
ค่ะ
นะภาครัฐภาคเอกชนก็มีแต่คนพูด Big Data Big Data แต่ว่าเวลาที่เราเก็บข้อมูลอย่างที่น้ำหวานบอกเมื่อวานนี้นะคะคนทำธุรกิจมีข้อมูลอยู่ในมือ มีแล้วเอามาใช้ประโยชน์ยังไงให้แบบ
อืม
work สุดคุ้มสุดเลยเท่าที่เราเก็บมาได้เนี่ยค่ะ
work สุดคุ้มสุดเก็บยังไงใช่ไหม
อ่า อืมเก็บยังไงแล้วใช้ด้วยอ่า
ผมคิดว่าเราต้องนึกก่อนว่า touch point ที่เราจะไปเจอผู้บริโภคของเรา touch point อันนั้นคือที่ไหน
อื
นะ เพราะว่าบางคนลืมไปว่าเวลาเราไปออกอีเวนต์อันนั้นคือ
ม
touch point ที่เจอ
อ่าฮะ
นะบางคนลืมไปว่า พี โอ เอส เวลาเปิดร้านขาย แล้วมันตื้อตื้อตาตาเวลาจ่ายเงิน
อ่าฮะ
อันนั้นคือ touch point อันหนึ่ง
ใช่
เนาะหรือบางคนลืมไปว่า call center
เออ
เออง่ายสุดเลย เวลา mass brand หรือว่าแบรนด์ใหญ่เขาทำ call center ที่แบรนด์ที่เขาอยู่ในประเทศไทยมานานเขาทำ call center แต่เขาลืมไปว่า call center เก็บ data ได้ หรือเว็บไซต์
เว็บไซต์เหรอ
อ่าที่ทำเว็บพวกนี้เลยคือเก็บ Data ได้หมดเลยเนาะเราต้องนึกก่อนว่า
อืม
touch point ตรงไหนที่เจอผู้บริโภคแล้วทำความรู้จักกับเขาได้
อื
ทั้ง virtual แล้วก็
ม
physical เนอะก็คือทั้งบนออนไลน์แล้วก็ทั้งไปเจอจริงๆที่อีเวนต์
เก็บให้หมดทุกช่องทางที่เราจะได้เจอกับลูกค้า
เก็บให้หมด ใช่ใช
อื มแล้วพอเราเก็บมาปุ๊บเนี่ย
่
เราใช้ประโยชน์ยังไงกับกับข้อมูลเหล่านั้นได้บ้าง
คือเหมือนคิดว่าอย่างที่บอกไปเมื่อวานเนอะว่าการเก็บต้องเก็บให้มีประสิทธิภาพไม่ใช่เก็บขยะมา
อือฮึ อะฮะ
เนอะอันนั้นอันที่หนึ่งก่อน
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยพอเราเก็บแล้วเนี่ยในแต่ละ channel ทั้งหมดเนี่ยให้เรารวมมาไว้ที่เดียวกัน
อือฮึ
เนาะเพราะว่าลูกค้าอย่างเช่นพี่ปุ๊กไปเดินงานอีเวนต์ กับพี่ปุ๊กมาที่เว็บไซต์ หรือพี่ปุ๊กโทรเข้ามา
อือฮึ
เป็นแค่พี่ปุ๊กหนึ่งคน แต่ถ้าเราเก็บไม่ดีแล้วเราไม่ได้รวม
ค่ะ
Data มันจะกลายเป็นพี่ปุ๊กสามคน
อ๋อ ก็เหมือนกับเรามีสมาชิกเยอะ เรามีคนซื้อเยอะแต่จริง
ใช่ใช
ๆ ก็เจ๊คนเดียว
่ทั้งๆที่หนึ่งคนเท่านั้นและในขณะเดียวกันเนี่ย
อา
ประสบการณ์ของผู้บริโภคเนี่ย เวลาที่เรา ไลน์ไปคุยกับเวลาที่เรา Facebook ไปใน Messenger แล้วเวลาที่เราโทรเข้าไปเนี่ย เรา as a ผู้บริโภคเนี่ย เราคาดหวังให้แบรนด์อะจำเราได้
อืม
ไม่ใช่ว่าโทรไปในโทร call center แล้วพอไลน์เข้ามาแล้วถามอีกว่าแกคือใคร
อืม อืม อือฮึ
แล้วพอ Messenger เข้าไปใน Facebook แล้วถามอีกว่าแกเป็นใคร แกซื้ออะไรมาเมื่อวาน ทั้งๆที่อ้าว แกก็มี Data ของฉันสิฉันเพิ่งซื้อเมื่อวาน
ทำไมไม่ อืม ทำไมไม่ดูล่ะจ๊ะ อา
ใช่ อันนี้คือการเขาเรียกการรวมถังเนาะ เพื่อให้มันกลายเป็นขอพูดคำที่มันดูเป็นเทคนิคนิดนึง
ค่ะ
เพื่อให้มันกลายเป็น single source of view หมายความว่าเราจะรู้จักผู้บริโภคที่เป็นพี่ปุ๊กหนึ่งคน
ค่ะ
จากทุกๆ channel ที่พี่ปุ๊กมา interact กับแบรนด์
อื
เพื่อที่จะ
ม
next step ก็คือจะเอาไปทำอะไรอะ
อา
อันที่หนึ่งก็คือง่ายสุด เอาไป cross sell ไหม
อืมค่ะ
ใช่ไหม พี่ปุ๊กซื้อสมมุติว่าเราพูดถึงสกินแคร์ที่เป็นแบบเครื่องสำอางเครื่องแต่งหน้ากันเนาะ สมมติว่าเมื่อวานพี่ปุ๊กมาซื้อที่เป็น blush on อ่ะแปลว่าเราต้องรู้แล้วว่า อ๋อ พี่คนนี้เขาชอบสีที่ดูมันเป็นสีชมพู blossom นิดนึง
อือฮึ
ถ้ามี blush on แล้วลิปสติกมีสี blossom หรือยัง
อา
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเจอกันครั้งหน้าอีกสมมติ สาม วันวันอาจจะส่งอีเมลไปหา หรือว่าส่งไลน์มาเพื่อที่จะถามว่าเอ่อตัว blush on ที่ซื้อไปอ่ะมีลิปสติกที่ match หรือยังคะ และนี่คือสีที่มัน
อ๋อ
match กัน อ่า
ว้าว
อันนี้คือ cross sell ใช่ไหม
อือฮึ ช่วยขายของเลยอืม
อ่า ขายของอันนี้คือดีที่สุดเพราะว่ามันเห็นยอดเซลล์ชัดเจนใช่ไหม
งั้นอย่างหวาน หวานซื้อตัว ตัวเครื่องรางมาใส่แขนเนี่ย
อืม
อีก สาม วันเดี๋ยวเขาก็แนะนำมาอีก หนึ่ง อันที่ใช้คู่กั่น
ใช แต่ถ้าเป็นหวานนะ
อ้อ
อีกสามวันมันจะถามเขาก่อนว่าสวดมนต์แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ว่า อ๋
มีความสุขขึ้นหรือเปล่า
อติดตามผลด้วย อา
อ่า ต้อง follow up นิดนึงใช่ไหม
อา อะฮะ
อีกเจ็ดวันมันจะถามว่ามันพอเห็นผลหรือยังคะ
โอ้โฮ
ใช่ไหมเริ่มมีความสุขขึ้นหรือยังคะอ่า
นี่น้องเอาใจใส่พี่มากเลยนะน้องลุ้นกับพี่มากเลยนะเนี่ย
ใช่ไหม พี่ก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีคนคนหนึ่งว่ะ ที่เป็นห่วง ไม่ใช่แค่สักจะขายของอย่างเดียว
ของเขาซีเรียสนะเนี่ย แสดงว่าเขา
ใช่
เขาซีเรียสนะเนี่ย
มีบทสวดเลย แล้วก็เป็นแบบพระแม่อะไรเต็มไปหมดเลย
เออ
ซึ่งสำหรับหวานที่หวานมีความรู้สึกดีกับแบรนด์ที่ทำ ซี อาร์ เอ็ม ดีๆ หรือเก็บ Data หวานดีๆอ่ะ มันไม่ใช่แค่หวานอยากจะซื้อของเขาเพิ่มต่อไป หวานยังอยากที่จะ recommend หรือว่าอยากที่จะแนะนำเพื่อนด้วย
อ
ใช่ไหมอย่างน้อยคือเราได้อะไรพี่
ืม
เราได้สวดมนต์ไง
อาก็ดีๆๆ
ก่อนนอนทุกคืนเอออืม
ๆ นี่นี่คือเอาไปต่อยอดเพื่อปิดการขาย
ใช่ อีกอันนึงที่น่าสนใจนะ ก็คือถ้าเราเก็บ data data ดีๆ เราจะ up sell up sell ก็คือเราจะขายของชิ้นที่แพงขึ้นไปได้อีก
เพราะอะไรคะอือฮึ
เพราะว่าส่วนใหญ่ consumer ผู้บริโภคที่เข้ามาในแบรนด์เราครั้งแรกเนี่ยเขาอาจจะลองแค่
อือฮึ
test เขาอาจจะเลือกสินค้าตัวที่
ไม่แพง
เอ่อถูกที่สุด สมมุติว่าถ้าเรามีไลน์สกินแคร์เนี่ยเขาอาจจะเลือกซื้อเซรั่มขวดเล็กๆ
อืม
ง่ายๆอ่า
อ่า ทดลองใช้ก่อนค่ะอืม
ใช่ไหมขอทดลองก่อนได้ไหมคะอ่า
ใช่ๆไม่รู้ว่าเข้ากับหนังหน้าพี่ไหม อะไรเงี้ย <laughs>
ใช่ใช่จากนั้น สาม วันถ้าเซรั่มดีแล้ว
อา อา
อ่าซื้อ night cream เพิ่มไหมคะ เพราะว่าเซรั่มดีที่สุดคือใช้กับ night cream คู่กัน
อา
นี่คือสิ่งที่ Data ทำให้เราเพิ่มยอดขายได้
โอ้ นี่เราอ่าน Data แล้วเราสามารถไปต่อได้อีกเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ คือปกติเวลาเราได้ยินคำที่คนพูดว่า Big Data Big Data จนมันกลายเป็นคำที่แบบ buzzword แล้วมันเชยอ่ะ
อืม
มันเลยทำให้คำคำนี้มัน
คุณค่าลดลงนะ
มันเออ มันเหมือนแบบ เออ มันคืออะไรวะ
ความจริงมันเป็นตัวช่วยนะ มันไม่ต้องให้เรามานั่งนับหนึ่งใหม่ เปลืองเงิน เปลืองเวลา เปลืองแรง แรงเลยนะ
เขาบอกว่าลาเขาเรียกว่า cost per แล้วกันเนอะหมายความว่าต่อหนึ่งการต่อหนึ่งการจ่ายเพื่อที่จะได้ consumer มาใหม่หนึ่งคนน่ะกับหนึ่งการจ่ายเพื่อที่จะ up sell หรือ cross sell กับ consumer อ่ะเวลาที่เราเทียบกันน่ะเวลาเราขายคนที่เรารู้จักอยู่แล้วอ่ะ
อือฮึ
ถูกกว่า ห้าถึงสิบ เท่า
ไม่ต้องไปลงทุนใหม่นะ
ใช่ สมมุติว่าพี่ปุ๊กต้องใช้เงิน หนึ่งร้อย บาท หา consumer คนใหม่อ่ะหาผู้บริโภคคนใหม่อ่ะแต่ถ้าเกิดลองไปแงะแงะมาจาก
อือฮึ
Data ที่มีอ่ะมันอาจจะใช้เงินถูกถึง สิบ บาทเลยทีเดียว ในการให้เขาขับกลับมาซื้อของของเรา แล้วก็สร้าง value ใน business ของเราได้
อื้อฮือ เนี่ยเป็นปัญหาของคนไทยเราส่วนหนึ่งนะ ที่ไม่ค่อยชอบเก็บอะไรมากมายนัก เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันจุกจิกมันเป็นการบ้านอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ความจริงมันเป็นการเพิ่มยอดขายของคุณ
ใช่ใช
อืม อย่างที่หวานบอกหนึ่งก็คือเอาละ
่
เราเอาไปปิดการขาย สอง เราเอาไป upsell ได้
อ่ะฮะ
อ่าฮะ อะไรอีกคะคุณครู นักเรียนพร้อมมากนักเรียนพร้อมมากอืม
<laughs> นักเรียน นักเรียนตั้งใจเรียนมากนี่คือได้คะแนนจิตพิสัยนะคะ
น่าตั้งใจแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะ ใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ
จริงๆ upsell cross sell เนาะแล้วก็ถ้าวันจะลง
อืม
ในรายละเอียดเยอะนิดนึง
ค่ะ
ก็คือวันอาจจะเล่าถึงเรื่องของ lifetime value lifetime value ก็คือคุณค่าที่เราสร้างจากผู้บริโภคหนึ่งคนต่อการมีชีวิตของแบรนด์ของเราอยู่ทั้งแบรนด์
อืม
ถ้าเรานึกถึง แบรนด์ที่เป็นสกินแคร์แล้วกัน ผู้หญิงหนึ่งคนอาจจะใช้เซรั่มเนาะในหนึ่งปีเนี่ยเราอาจจะใช้สักประมาณหนึ่งเดือนหมดละ
อือฮึ
เนาะ
ใช่ ใช่
ถ้าเรามี Data ของผู้หญิงคนนี้อยู่ สมมุติว่าเซรั่มหนึ่งเดือนเนี่ยหนึ่งขวดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท
อะฮะ
หนึ่งปีเราอาจจะสร้าง value จากผู้หญิงคนนี้ได้
หมื่นสอง
หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ใช่
อ่าและถ้าเรารู้จักผู้หญิงคนนี้ไปในทุกๆช่วงชีวิตที่เขาเติบโต เราจะรู้ว่าหนังหน้าเขาต้องเปลี่ยนแล้วเนาะ
ใช่
<laughs> ใช่ใช่นะคะหนังหน้าของเราตอนอยู่ปีหนึ่งเราอาจจะไม่ได้มีรูขุมขนที่กว้างใหญ่ไพศาลนัก
ใช่ใช่ใช่ อา ถูกถูก
แต่พอหนังหน้าของเราตอนสี่สิบขึ้นเนี่ยรูกว้างมาก
เป็นธรรมชาติอืม
ใช่รูขุมขนกว้างมากจริง
จริง ๆ เป็นไปตามวัย
เนาะ
อืม
ก็ไม่กระชับแล้วคราวนี้เราลองนึกถึงว่าถ้าผู้หญิงคนนี้อยู่กับเราแล้วเราสามารถ identify ช่วงอายุของเขาล่ะ
อื
เนอะ
อ ๆ ๆ
เราก็อาจจะจบที่ขายปีละเป็นแสนเลยเพราะว่าไอ้ midnight cream ที่เขาจะต้องใช้เอาไว้ให้รูเขาหุบอ่ะ
อา กระชับรูขุมขน
มันอาจจะแพงใช
แพง
่
แพง พวกครีมพวกนี้แพง
มันอาจจะแพงกว่า หนึ่งพัน บาทให้เรานึกยาวๆเพราะหวันเชื่อว่าทุกคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจน่าจะอยากที่จะมีธุรกิจยาวๆเนาะคงไม่ได้มีใครลุกขึ้นมาอยากจะปิดอืมอืมอืม
อืม เขาเปิดแล้วเขาก็อยากเปิดยาว ๆ แล้วให้มันแบบเจ่ริญงอกงามใหญ่โตเออ
ใช ใช่ หรือแม้กระทั่งธุรกิจร้านอาหารง่ายๆ
อือฮึ
ถ้าเรานึกถึงว่าเรามี Data ของคนคนนี้เขามากินกับเราตั้งแต่วัยรุ่นน่ะ
เออ ใช่
เออใช่ไหมบางร้านเขาก็อยากจะอยากจะอยู่ไปตลอดชีวิตนะร้านตามหมู่บ้านนะ
ใช่ ใช่ ๆพี่ก็มีร้านที่แบบตั้งแต่พี่ยังไม่แต่งงานจน
ถูกไหมอ่าใช่ไหมร้านประจำ อืม
ลูกพี่ สิบสาม ขวบแล้ว คือพนักงานเขาเห็นลูกตั้งแต่พี่ไม่มีท้องจนเห็นลูกพี่โตแล้วเนี่ย
ใช่ถ้าเราเก็บ
เออ
Data ของพี่ปุ๊กเราก็จะรู้ว่าวันเกิดพี่เมื่อไหร่งานบวชงานบุญที่พี่จะพาญาติมากินตรุษจีนเชงเม้งเข้าพรรษา
เอ อ ๆๆ เมนูโปรดบ้านนี้ยังรู้เลยมั้งเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs> บ้านนี้กินประจำ อะไรเงี้ยเออ
ใช่วันอยากให้ทุกคนนึกอะไรที่มันง่ายๆแล้วมันมันเกี่ยวข้องกับเราอ่ะมันไม่ได้เป็นไปนึกนึกถึง Data ของ NASA อะไรไม่ต้องอ่ะก็เนี่ยแหละง่ายๆ
เออ ๆ ความจริงเราอาจจะต้อง ต้องมานั่งคิดใจเย็น ๆ ใช้ประโยชน์กับ จาก Data พวกนี้ ซึ่งเราอาจจะมองผ่านไป แต่ถ้าบริษัทใหญ่ ๆ หรือแม้แต่บริษัทต่างชาติเนี่ย ตรงนี้เหมือนขุมเงินขุมทองเขาเลยไหม?
โหยเขาบอกว่าฉันกำลังนั่งทับทองมันคือทองของฉัน
ที่เขาเอามาขายกัน ก็คือพวกนี้เลยใช่ไหม?
ใช่แต่ขายที่ถูกกฎหมายก็คือต้องขายแบบ hash นะก็คือขายไม่ identify ว่าพี่ปุ๊กคือพี่ปุ๊กอ่าก็เป็นรหัสตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อืม ๆ
A B D K อะไรพวกเนี้ย
เพื่อรู้พฤติกรรมของผู้บริโภค
ใช่แล้วก็ผู้บริโภคต้องอนุญาตตั้งแต่ต้นทาง
อา
สมมติว่าพี่ปุ๊กมีอีเวนต์ใช่ไหมพี่ปุ๊กก็ต้องบอกชัดเจนว่าขออนุญาตเก็บ Data นะคะเพราะว่าจะเอาไปใช้ในในทางของ Marketing สำหรับแบรนด์นะคะอนุญาตไหม
อา
ถ้าเขากด yes ก็เอาไปใช้ได้
โอ้เข้าใจแล้วนะคะ
อืม
แต่ว่าใน ในหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะ เขาเอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์แบบ
ไหม
อื แบบเราได้ไหมเนี่ย
<laughs>
น่าจะดีไหม
เขาควรจะเอาไปใช้ประโยชน์มาก เพราะเขาเป็นภาครัฐตอบบอกก่อน
อืม
เออกรมขนส่งใช้หรือยัง จะได้รู้ว่าใครขับรถชั่ว
อืม <laughs> ใบสั่งเยอะแค่ไหนเออ
เออ
แล้วได้ทำอะไรกับคนพวกนี้
ใช่ไหม เออกรมควบคุมโรครู้หรือยังว่าคนที่แม่งเป็นโรคติดต่อ
เออ
ตอนนี้แม่งเดินชอบไปจังหวัดอะไร ชอบเดินทางไปที่ไหน คนจะได้ระมัดระวัง รู้หรือยังว่าไข้เลือดออกเยอะที่ไหนที่เขตไหนบางกะปิหรือเปล่าหรือที่ไหนจะได้
อืมอืม เออเออ
ส่งคนไปเลยไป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 ควบคุมยุงลายก่อนที่
อืมอืม
ฤดูฝนมันจะมาเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
นี่ทุกหน่วยงานจำเป็นต้องใช้ข้อมูลทั้งนั้นเลย
จำเป็น ใช่จำเป็นมาก
หรือแม้แต่โดยส่วนตัวบุคคลเราเองเราก็ต้องใช้ข้อมูลเหมือนกันนะเนี่ย
ที่ที่จำเป็นมาก
นะ
ๆ แล้วก็ดูจะมีประโยชน์ก็พวกแบบว่า face scan
อ่า
ตำรวจเขา collect เขาตำรวจเขา integrate data กับห้าง หรือว่าที่ที่มันต้อง face scan หรือยังอาจะได้รู้อะไรเงี้ยก็อะไรอ่ะยังมั้ง
อืมอืมอืม ยัง มั้ง <laughs> แต่แต่ว่าที่ที่เราพูดนี่คือเราคุยกันในแง่ของภาคเอกชนใช้ประโยชน์นะ
<laughs> ใช่ไหม อ่าใช
แต่เราก็นึก่เผื่อสังคมส่วนรวมด้วยว่าภาครัฐเองเนี่ยโอ้โหยิ่งต้องใช้มากกว่าเราเลยนะ เพราะภาครัฐดูแลคนเยอะแยะมากมาย แล้วก็โอ้โหทุกระดับด้วย
ใช
นะคะแต่ว่าการใช้ข้อมูลตรงนี้อาจจะยังไม่
่
ไม่เพียงพอ
อืม ชอบคิดไงคิดไปเรื่อย
เออเขาน่าจะมาดูงาน
อืม
ซี เจ Work นะเนี่ย มาดูการใช้งานว่าเออใช้ยังไงเปิดให้ดูงานได้เลยใช่ไหม
ได้ก็ไปหาได้ <laughs> ไปหาได้ในฐานะผู้บริโภคหนึ่งคน
<laughs> เออพร้อมให้บริการนะ
<laughs>
อย่างอย่างลูกค้าของ ซี เจ Work เนี่ย โอ้โห อย่างนี้หว่าก็ต้องเก็บ Data เยอะเลยสิ
หวานก็พยายามที่จะหวานพยายามที่จะ inspire ให้ลูกค้าหวานทุกคนเก็บ Data เป็นของตัวเอง
อื
หวานพยายามที่จะบอกทุกคนว่าการที่เราการที่เรา
ม
ไปรอ Facebook หรือว่าการที่เราทำบนแพลตฟอร์มอื่นๆ โดยที่เราลืมเอา Data กลับมาที่บ้านของเราเองอะหวานว่าอันนั้นน่าเสียดาย
ที่บ้านคือที่เว็บไซต์ของเรา
ใช่ ใช่ คือสุดท้ายแล้วถ้าเราโพสอะไรไปที่ Facebook เสร็จปุ๊บอะเราก็ต้องเป็นให้ Facebook เขาเป็น gateway ในการเอา Data กลับมาที่บ้านของเราด้วย ไม่งั้นเราจะเสียเงินไปเปล่าๆปี้ๆโดยที่เราไม่ได้สร้าง
อืม
เขาเรียกว่าสร้างบ้านที่แข็งแรงของตัวเอง
ใช่ แล้วเดี๋ยววันดีคืนดีเขาไม่ให้เราอยู่บ้านเราทำไงอ่ะ
อืม bye bye
เอ
เริ่ม
อเรื่องใหญ่นะคะฉะนั้นใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่านะคะเรื่องของน้ำหวานยังไม่จบนะคะเพราะเรายังมีประเด็นที่เราจะต้องพูดคุยกันอีกนะเพราะว่าถ้าเกิดเรามี Data เรียบร้อยแล้วเนี่ยการคิดงานต่างๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้หลายคนบอกโอ้โห อยากได้งานแบบอีเวนต์อะมาช่วยชีวิตหน่อย
<laughs> อืม โอ้ยอีเวนต์กำลังมา
นะคะ มามาเยอะมากด้วยนะฉะนั้นวันพรุ่งนี้มาคุยกันต่อกับน้ำหวาน ซี เจ Work นะคะ Managing Director ของเราค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ